สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะทุกคนวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันจันทร์เนาะค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกคนคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นนี้นะคะเป็นการจอเด่นวิ่งลูดค่ะทุกคน แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้เผื่อชอบนะคะ เลขเด่นประจำวันสามารถใช้ได้ทั้งวันแต่ท่านจะ ใช้วันละสองตัวนะพี่น้องสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะทุกคนค่ะมีมือละสองตัวเท่านั้นเอาค่ะทุกคน ทุกคนเราไปดูวันที่ยี่สิบเก้าก่อนว่าเข้าหรือหลุดเนาะค่ะสำหรับวันที่ยี่สิบเก้านะคะใจให้เด่นห้าและสี่รอบเช้าหลุดนะคะมาหนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่งพี่น้องมาเข้าเจ็ดรอบบ่ายแต่ว่าเข้าเลขเบิ้ลประจำวัน บางคนก็น่าจะได้บางคนก็น่าจะหลุดเนาะพี่น้องผู้ใดมักก็น่าจะได้หนึ่งหนึ่งเนาะค่ะ รอบบ่ายใจให้แปดและเจ็ดนะคะมา เจ็ด สี่ เจ็ด หก สาม เด่นมาเจ็ดนะคะทุกคนเข้าคู่ตัว ตัวอ่าเด่นนะคะทุกคนสี่ เจ็ด เจ็ด สี่มาตกกับพี่น้อง เลขเด่นประจำวันมาไหมรอบบ่ายมาเลขหกหนึ่งหลุดนะคะ ไปลุ้นต่อค่ะวันที่สามสิบ ถ้าชอบก็ขอให้โชคดีเหมือนเดิมค่ะสำหรับวันที่สามสิบจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้หนึ่งและศูนย์นะคะ เรามาดูความน่าจะเป็นหนึ่ง หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ค่ะทุกคนศูนย์ หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่หกและห้านะคะ เอฟ ซี ค่ะหกนะคะหก หนึ่ง หก ศูนย์ หก สอง หก เจ็ด หก สี่ หก สาม ห้านะคะห้า หก ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า สอง ห้า สามค่ะทุกคน ประมาณนี้พี่น้องมาดูคู่ตัวเด่นค่ะ หนึ่งศูนย์หกห้า หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ ศูนย์ค่ะ ศูนย์หก ศูนย์ห้า หกกับห้ารอบบ่าย หกหนึ่ง หกศูนย์ ห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ นะคะ เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน จะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่ วันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่สองกับเจ็ด เบิ้ลประจำวันคือสองสองและเจ็ดเจ็ดค่ะ เลขสองกับเลขเจ็ดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่หนึ่งและศูนย์ เด่นประจำวันอยู่ที่สองและเจ็ดเป็นหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดนะคะ ศูนย์ค่ะ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดนะคะทุกคน สำหรับเลขศูนย์สองกับศูนย์เจ็ดนี้นะคะ ถ้า เอฟ ซี ชอบสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันเลยนะคะทุกคน ศูนย์ประจำวันเนาะค่ะ ศูนย์ประจำวันอ่าจันทร์เนาะพี่น้องใส่ได้ จนมาฮอดเที่ยงคืนเลยนะคะทุกคน ศูนย์สองกับศูนย์เจ็ดนะคะ หกกับห้ารอบบ่ายและสองกับเจ็ดเป็นหกสอง หกเจ็ดนะคะทุกคน ห้าค่ะ ห้าสองสองห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนคะ สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะ เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อค่ะพี่น้อง บ่มักบ่ชอบสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบเนาะค่ะพี่น้องคะ คนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องบางคนชอบแบบนึงบางคนชอบแบบนึงนะคะทุกคนก็แล้วแต่ความมักความชอบเด้อจ้าเด้อ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ vip นะคะ วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ